ก่อนหน้าที่ผมจะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานเนี่ยผมก็คงไม่ต่างกับประชาชนทั่วไป เราก็ไม่รู้เรื่องนะครับว่าอะไรคืออะไร ถึงเวลาเราก็ต้องไปจ่ายค่าน้ำมัน เราก็ต้องไปเติมน้ำมัน ก็ไปเติมที่ปั๊มเขาขึ้นราคาเท่าไหร่แล้วก็ จ่ายไปเท่านั้น วันนี้ขึ้นพรุ่งนี้ลงมะรืนขึ้นอีกแล้ว ก็ไปอ้างราคาตลาดโลก พอผมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ผมก็เห็นปัญหาต่างๆ ก็คิดเหมือนที่ท่านขออภัยเอ่ยนามท่านสุประโชติพูด เพราะกฎเกณฑ์กติกาที่เรากำหนดเอาไว้ กว่า 40 ปี จริงๆ เกือบ 50 ปีแล้วด้วยเนี่ย มันเป็นมาแบบนี้ โดยที่ไม่เคยมีใครคิดจะปรับปรุงแก้ไข ก็ใช้กันแต่กองทุนน้ำมัน ผมเนี่ย ไม่เคยสนใจภารกิจด้านนี้มาก่อน แต่เมื่อเป็นรัฐมนตรีต้องสนใจ ผมถึงได้รู้ว่าค่าน้ำมันที่ท่านพูดไปเมื่อสักครู่ เนื้อน้ำมันแท้ๆมันประมาณ 20 ไม่เกิน 20 บาทเศษๆต่อลิตรเท่านั้นเองครับ ทุกประเทศเหมือนกันหมดแต่